สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสาร สายการบิน TU ยินดีต้อนรับท่านสู่เที่ยวบินที่ HIM 203 ซึ่งจะนำพาท่านไปยังประเทศจีนค่ะ โดยเราจะใช้เวลาบินไม่เกิน 10 นาที ไม่เกิน 10 นาทีค่ะ อีกสักครู่เชิญรับชมวิดีโอเกี่ยวกับวรรณกรรมที่โด่งดังของจีนค่ะ กัปตันและลูกเรือทุกคนหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะได้รับความสะดวกสบายตลอดเที่ยวบินนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่อง 3 ก๊กกันค่ะ 3 ก๊กแต่งโดยล่อกวนตงเกี่ยวกับกลยุทธ์การรบ โดยพระยาพระคลั่งหนเป็นผู้นำเข้ามาในประเทศไทยค่ะ แผ่นดินจีนสมัยราชวงศ์ฮั่น ในรัชกาลพระเจ้าเลนเต้ มีกลุ่มโจรโพกผ้าเหลืองที่ทำให้ประชาชนเดือดร้อนไปทั่ว ชาวเมือง3คนได้แก่ เล่าปี่ กวนอู และเตี้ยวหุย จึงสาบานเป็นพี่น้องกัน และได้อาสาปราบโจรโพกผ้าเหลืองเหล่านั้น จนสามารถตีแตกพ่ายไปได้ พระเจ้าเลนเต้จึงปูนบำเหน็จให้เล่าปี่ไปครองเมืองอีกเมืองหนึ่ง โดยมีกวนอูและเตี้ยวหุยได้เป็นขุนนางเอกค่ะ ฝ่ายขุนพลหนุ่มอีกผู้หนึ่ง ชื่อโจโฉ ก็สามารถปราบโจรโพกผ้าเหลืองให้แตกพ่ายได้เช่นกัน และได้ปูนบำเหน็จเป็นตำแหน่งที่สูงขึ้นมาในแผ่นดินต่อมาค่ะ เมื่อพระเจ้าเฮียนเต้ขึ้นครองราชย์ได้แต่งตั้งตั๋งโต๊ะเป็นมหาอุปราช และลิโป้ผู้เป็นบุตรบุญธรรมของตั๋งโต๊ะเป็นทหารเอก ตั๋งโต๊ะนั้นเป็นคนอาธรรมมาก มักทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนไปทั่ว จึงมีผู้คิดกำจัดตั๋งโต๊ะ โดยทำอุบายให้ลิโป้ผิดใจและฆ่าตั๋งโต๊ะเสีย โจโฉเข้ามาคุมอำนาจราชการ และยกกองทัพไปปราบปรามหัวเมืองต่างๆ จนมีอิทธิพลและบารมีมาก ต่อมาจึงได้เป็นเจ้าเมืองกุนจิ๋ว มีอำนาจอยู่ทางตอนเหนือ และสู้รบกับเล่าปี่อยู่เนืองๆ โดยเล่าปี่มักปราชัยแก่โจโฉทุกครั้ง เมื่อได้ขงเบ้งมาเป็นที่ปรึกษากลศึก ขงเบ้งก็แนะนำพันธมิตรให้กับซุนกวน ผู้มีอำนาจในแผ่นดินลุ่มน้ำแยงซีเกียง ขงเบ้งคิดกลศึกร่วมกับจิวยี่ ขุนพลของซุนกวน จนทำให้สามารถตีทัพโจโฉแตกพ่ายไปได้ แต่ต่อมาเล่าปี่กับซุนกวนก็แตกพันธมิตรกัน เมื่อพระเจ้าเฮียนเต้สิ้นลง ก็ทำให้แผ่นดินจีนแบ่งออกเป็น3ก๊ก นั่นก็คือก๊กฮั่น ก๊กจ๊ก และของเล่าปี่คือก๊กวุยนั่นเองค่ะ Hello everyone. Thank you for your attention. It's time to get you ready for takeoff.
สวัสดีน้องๆทุกคน พี่ชื่อพี่ปราดนะ
ส่วนพี่ชื่อพี่เมย์ค่ะ วันนี้พี่มีการ์ตูน3ก๊กมาให้น้องๆได้รับชมกันด้วย
เอ๊ะ แต่3ก๊กมันมีตั้งหลายตอนไม่ใช่เหรอพี่เมย์
งั้นวันนี้เราจะยกตัวอย่างให้น้องๆรับชมสักหนึ่งตอนละกัน
ตอนนั้นก็คือ
ตอนกวนอูไปรับราชการกับโจโฉ
โจโฉกับเล่าปี่เคยร่วมรบกันมาก่อน หลังจากศึกสงบ โจโฉรู้สึกว่าเล่าปี่เป็นคนอันตราย เลยไม่ต้องการที่จะปล่อยให้เล่าปี่มีชีวิตอยู่ต่อไป โจโฉจึงยกทัพจากเมืองฮูโตไปตีเมืองชีจิ๋ว ระหว่างทางโจโฉจึงได้ทำการสร้างค่ายพักแรมเพื่อพักทหารไว้ออกรบ ณ เมืองชีจิ๋ว เล่าปี่ได้ข่าวเรื่องที่โจโฉจะมาตีเมืองชีจิ๋ว และก็รู้ด้วยว่าทหารของโจโฉได้ตั้งค่ายเอาไว้ จึงพาทหารออกไปโจมตีเพื่อตัดไฟตั้งแต่ต้นลม แต่ระหว่างนั้นธงของฝั่งโจโฉได้เกิดหักขึ้น ซึ่งนั่นมีความหมายเป็นลางร้าย ว่าค่ายอาจจะโดนโจมตี เป็นคำทำนายจากหมอดู โจโฉจึงแบ่งทหารไปทั้งหมด 11 กอง ล้อมรอบค่าย 8 กอง ในค่าย 1 กอง และทางเข้าเมืองชีจิ๋วและเมืองแห่ฝือฝั่งละกองเป็น 2 กอง เล่าปี่ที่นำทัพออกมาได้เห็นแล้วว่าเป็นกับดัก จึงหนีกลับเข้าเมืองชีจิ๋ว แต่ก็เจอทหารของโจโฉดักไว้ ทำให้กลับเข้าเมืองไม่ได้ เล่าปี่จึงตัดสินใจหนีไปอยู่กับอ้วนเสี้ยวที่เมืองกีจิ๋วในทางเหนือ โจโฉจึงเข้ายึดเมืองชีจิ๋วได้สำเร็จ และก็ได้แบ่งทหารส่วนหนึ่งของเล่าปี่มาเป็นกบฏ โจโฉส่งทหารของตัวเองไปล่อกวนอูที่เมืองแห่ฝือให้ออกมาและให้กบฏปิดประตูเมืองแห่ฝือไว้ เพื่อไม่ให้กวนอูหนีกลับเข้าเมืองได้
กลยุทธ์ที่ใช้
กลยุทธ์ที่ใช้ในเรื่อง3ก๊กมีทั้งหมด 36 กลยุทธ์ โดยในตอนนี้ใช้กลยุทธ์ที่มีชื่อว่า ล่อเสือออกจากถ้ำ
กลยุทธ์นี้ใช้วิธีหลอกล่อให้ศัตรูเกิดความประมาท ชะล่าใจในการทำศึก และฉกฉวยโอกาสที่ศัตรูหลงเชื่อกลอุบายที่สร้างขึ้น นำกำลังบุกเข้าโจมตี ทำลายเมืองเพื่อชิงชัยชนะมาเป็นของตน
นั่นก็คือการที่โจโฉส่งทหารกบฏเข้าไปเป็นไส้ศึกในเมืองแห่ฝือ และส่งทหารของตนเองหลอกล่อให้กวนอูออกมาจากเมือง เมื่อกวนอูตีกองทัพโจโฉไกลออกมาเรื่อยๆ ทหารที่เป็นไส้ศึกก็ได้ปิดประตูเมืองแห่ฝือเอาไว้
กวนอูที่เห็นอย่างนั้นจึงรีบหนีเข้าไปหลบหลังเขา เพราะคิดว่าถ้ากลับเข้าเมืองคงจนมุมแน่ๆ โจโฉจึงส่งเตียวเลี้ยวตามไปเพื่อเกลี้ยกล่อมกวนอูให้มาเป็นพวกเดียวกัน หลังจากที่กวนอูได้ฟังคำชักชวนแล้วนั้น กวนอูได้คิดว่าถ้าหากตนเองต้องยอมร่วมฝั่งกับโจโฉ กวนอูเองก็ขอตายซะดีกว่า เตียวเลี้ยวจึงได้รับมือกับเรื่องนี้โดยการบอกกวนอูว่าถ้าหากท่านตายท่านจะมีโทษถึง3ประการ 1. กวนอูเป็นพี่น้องร่วมสาบานกับเล่าปี่ ถ้าหากกวนอูตายเล่าปี่อาจจะฆ่าตัวตายตาม 2. แล้วใครล่ะจะดูแลภรรยาเล่าปี่ 3. ถ้าหากกวนอูตาย ใครจะเป็นผู้ดูแลรักษาประเทศ พอกวนอูได้ฟังอย่างนั้นจึงคล้อยตามแล้วก็ยอมที่จะมีชีวิตอยู่ต่อ แต่กวนอูได้ขอคำสัญญา3ประการต่อเตียวเลี้ยวไว้ว่า 1. ข้าจะเป็นข้ารับใช้ให้กับพระเจ้าเฮียนเต้ ที่ข้าทำข้าไม่ได้ทำให้กับโจโฉ 2. ห้ามใครเข้าไปในที่พักของภรรยาเล่าปี่ และขอเบี้ยอัดไว้เป็นค่าเลี้ยงดู 3. ถ้าเมื่อไหร่ที่ข้ารู้ว่าเล่าปี่อยู่ที่ไหน ข้าจะไปตามหาทันที โดยที่ข้าไม่จำเป็นต้องขอใคร หลังจากตกลงกันเสร็จสรรพ โจโฉจึงเข้าร่วมรับราชการกับกวนอู ฝั่งของโจโฉนั้นที่กลัวว่าจะเสียกวนอูไป ถ้าหากว่ากวนอูรู้ว่าเล่าปี่อยู่ที่ไหน โจโฉจึงพยายามซื้อใจกวนอูโดยการมอบสิ่งของทั้ง5สิ่งให้กวนอูได้แก่ 1. เครื่องเงินเครื่องทอง 2. นางรำสุดสวย10คน 3. เสื้อตัวใหม่ 4. ผ้าแพรสีขาวไว้ใส่หนวด 5. ม้าเซ็กเทา แต่สุดท้ายแล้วของพวกนี้ที่โจโฉได้ให้กับกวนอูก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงใจของกวนอูได้เลย ยังไงสักวันหนึ่งกวนอูก็ต้องออกตามหาเล่าปี่อยู่ดี
เป็นไงบ้างครับน้องๆ ตอนนี้ทุกคนก็คงจะรู้จักเรื่อง 3 ก๊กกันมากขึ้นแล้ว
วันนี้พี่เมย์กับพี่ปราดจะต้องไปแล้วนะ
บ๊ายบาย
Ladies and gentlemen, now we have landed at China International Airport. Please keep fasten your seatbelt, return seat back upright, open your window shade, and turn off all electronic devices until the fasten sign has been turned off. On behalf of TU Airline, Captain, together with our crew, would like to thank you for flying with us. We look forward to see you again. สวัสดีค่ะ。